กลับสบายดีพี่น้องกลับสบายดีเด้อพี่น้อง FC ทุกท่าน กลับสบายดียามเช้าๆพี่น้องจ้า ฮักกะตีหาเครื่องพี่น้องคือมาอันแจ้งสว่าง คาตาปะนี้ เข้าป่าพี่น้องได้ข่าวว่าเฮ็ดออก สิพากันไปหาเฮ็ดมากับยายไฮกับ สาวสุย ท่านบ่ได้อันหน่อไม้ท่านบ่ได้เฮ็ดก็เอาหน่อไม้นะพี่น้อง หาทุกอย่าง พอได้มาแกง ไปได้เสาะสิไปตะเพาะอยู่บ่
สบายดีพี่น้องไม่ต้องให้เขาซับเขาพันไม้จะเอาไปเลย เขาหาเลาะไป เขาก็ซับ ตัว
สาหมูสาดี ลองเบิ่ง ช่องก็ดีคือกันนั่นแหละ ว้าเฮ้ยน้ำเต็มหวยเลยเฮ้ย หอยงูเหลือมนะน้ำเต็มผัง เฮ้ยบางนี้เฮ้ย น้ำเต็มหวยเฮ้ย นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แสดงว่ามีคนหาเฮ้ยนี่
หนอบ้า
อ่า
นี่คือจุ๊บก่อนตรงนี้ก็น่าจะมาก่อน
เขาเต้นกับโพอันนี้เต้นได้
ว่า
เขาเต้นไปสอนเองมาได้ ป้าเถอะ มานเติบได้เองอะ โอ้
เหนื่อยแค่
เขาซุย
กลมดึง
ซับหน่อไม้พี่น้องเพิ่นมานเพิ่นว่า <coughs> โอ้ย ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย เป็นหวัดเป็นไอบ่เศร้าจักเถื่อ
ได้แต่มันติดซับบ่ขาด
ฮะ
ติดซับบ่ขาดเลย อืม
บ่ได้กับบ้ามันหก มันสิแซ่บสำได้วะปะ
ไม่ได้กินมันเลย
หาก็ใหม่บื้อดอกหัวงูเหลือมนะพอได้กินเลย
วะ
บุกมาหายายให้พี่น้องมา ยายให้ว่าเพาะหน่อไม้ใหญ่พี่น้องให้แม่ขิงคำมาเบิ่ง
พี่น้องมาเพาะหน่อไม้ใหญ่
ฉุกงูก
ว้าว มาหาจีเนาะ
เออ ยัง
เลาะนี่แหละฮะเอามาเหาะนี่
เอาเสียมหาหน่อยยายมันจะอันน่ะ
โอ้ยเสียมกูแห่งเขาผู้
หมอมันจะเงา
เดี๋ยว
ป้าเสียงจั่วจั่ว
อ้าว
ชับแก่แล้วมันกะ
บ่ได้แก่ได้นี่นะ มาหาซับเนี่ย เออนั่น
อ๋อโธ่ ว่าหน่อบักใหญ่พี่น้องก็หน่อเดียวก็แทบพอแก่
เขาว่ามาตัวนี้ได้เนาะ
นี่ ป้าหน่อใหญ่ดิยาย
โอ้พี่น้อง ไม่ใหญ่ ถูกงอก
หน่อเนี่ยคือมันใหญ่กระดกเดีย ป้าหน่อเดียว เกือบเต็มกระตา
พ่อแก่เพราะตัวนี้ตุ
พ่อแกงเลยพี่น้อง
ตัวนี้ตื่นหนึ่ง
สองอันเฮียงกัน
ตัวนี้ มันจะกินเนาะโอเค
อ้าว ไม่ต้องซักเอาแก่แล้วแก บ่ได้เฮ็ดก็เอาหน่อไม้พี่น้อง เลาะรอบแล้วก่อนนี่
รอบเลย
หน่อไม้ย่ำนี่สิแซ่บด้วยพี่น้องมันอ่อนเนาะยายเนาะมันปรุงใหม่
มันแสบแล้วนะ
เคี่ยวมาพี่ลูก ย่ำนี่
ไปสามอันบุได้ก่อน
นี่
เด้
ป้าเถอะ
<laughs> ช่วยเห็น ช่วย
ซับเลยยาย ซับแก่แทะเมื่อกระแตบทิม มันจังหน่อยใหญ่บ่ จั่ว หาเถอะ
ได้อีกแล้วบ่แล้วหัวมันไม่หลายจ้ะ
แล้วหัวไง
หัวมันดี
อึ่งมันไข่เนาะ ฝนตกของใดเด้ แนงหน่อยพี่น้อง น้อยๆก็เป็นต้องเอาเพราะว่ายามนี้มันอืด ฉันน่ะอยากเพาะแบบนี้แหละอยากเพาะหน่อไม้นางขาวนี่ อันหน่อไม้ไผ่ไหมพี่น้อง
โอ้ สุดยอดเลยนี่
ห้องขับป้าขับทีม ห้าเราแลนมาตาตั้งพี่น้องว่าเจอหน่อไม้ใหญ่
นี่คือผลงานชิ้นแรก เอาตัวนี้ก่อน
สัมปมืออีกแล้ว ตูดหย่อนคือของฉันแหละ
โอ้ โหหมอนี่ใหญ่เติบเลยเธอ
เจ้านี่เป็นซิมียาย
อ๋อ ก็จะได้เขา ก็จะได้เขา
ใช่ จริงเหรอ
จริงสินั่นไงเธอเห็นไหมขาวๆอ่ะ
เออ
เอียงวะมันคือเอียงวะ มันคือหนอนหรือมันคือตูดหรือมันคืออย่างมันไปทางไหนมันไปทางไหน มันขึ้นอะไรไปทางไหน
แน่นะวิ
แม่ชีวิต
เสาะตรงเถอะคักเลย
สอบมึงเลยยายประมาณ
จะสิมีได้
สอบไม่ได้ สอบในคางนะคะบริสอบแล้วสองอยู่ทับกระกายมาเลย ว่าเถอะมันหัวมันอยู่ไปใส่หัวไปทางนี้เนาะ
หัวมันลงบ่เฮ้ย หัวมันขึ้น
หัวมันลงนะ
หัวมันลงขนอแบบนี้
วะซับแล้วเนาะ ซับว่าตุ้นหน่อยไป อย่าให้มันเรือไปแต่จุดหนึ่งเขาบอก
โอ้อย่าให้ละพอ ก็เดียวกัน
อย่าให้เราซ้ายมันอย่าให้ อันนี้เป็นอันที่หนึ่งพี่น้อง
เรื่องใหญ่เติบได้หาเจ้าสีชัดได้เลย
เกิดปีหน่อยอย่าค่อยวาสนาคน เจ้าถูกเอา
ไงเตอะว่ายาย
เออไหว
ใช่ใช่
นี่
อย่าให้ผูป่าช่วยอันพวกใหญ่ผมจ้ะ
นี่ น่ะ ใหญ่เติบเยอะนะ
เออ เออใหญ่
คันว่าเขาเท่านั้น ผมมันปิ่น
มันจังเอารอบอย่าง โอ้โห
เบิ่งขางอีก
ตูดบักใหญ่เด้อยิง ยิงยังบ่ได้บ่
จะซัดเป็นสีเหียตาดู
โอ้
ก็ได้
นี่เด้ของยายให้เลย
เออสำคัญนะ ก็เมื่อยก่อน
โอ้ยแต่ ทับสามอันละลีละ
อย่าให้อย่าให้ หน้าขาวซื่อๆไปต้องเอาเลยเนี่ย เอาพวกใหญ่นี่
จะใช่ฉันบ่
ฮะ
จะใช่ฉัน
ไอ้เนี่ยมันใหญ่อีกแล้วนะ
คือว่ายังเกาะ
ใช่ฉันกะสิซับเอา
โอ้ย จะหายบ่ได้แล้วตรงนี้ จะเข้าเมื่อยก่อน
บ่ได้ในทงก็มีพอ
มันบ่ขาดจะเถื่อเลย
ซับน้ำไม่บ่ขาด
มันก็ไปจิ้มเมื่อยเลยนะบัดนี้ คุดก็คุดแล้วง่างก็ง่างแล้ว
เบิดผิดค่ะเสาะเบิกอีดูขางมันน่ะ เผื่อมันมี
ไปมากก็ได้
เบิ่งเฮ้ย อุ้ยนอนนั่งดินคักเลย
ขากระดาษพี่น้อง
ต้มจำแจ่วเนาะ
ซับจนเตอแต่
เอาเองบ่
เอาบ่
ให้ละมานอีกเลยพี่น้อง เราว่าละพ่อน้ำมาใหญ่อย่างไปเบิ่ง บ่ได้ห้ามจ้าเบิ่ง หาเฮาน่ะก็ได้อยู่พี่น้องแต่เฮาซับเลย มันถ่ายคลิปบ่ได้เด้
เด้
ว่า เข้าไปนะซะ
พี่น้อง
เข้าไปนะฮะน่ะ เขี่ยบ่
มันเปียกเปียกไม่หยีอยู่ดิ
เมกี่บ่ได้ข่าว
<laughs> พ่อแกงเลยเพิ่นว่า
มันหาแบบพ่อเพียงบ่ได้อันแล้วเพิ่นก็พ่อ <laughs> โอ้โทรหาแบบพ่อเพียงบ่
เท่ากับมันหลายคนเนาะ มาแกงเต็มหม้อกับเบิดมันหลายคน
เอาเบิ่งผลงานพี่น้องสิได้ลายซั่นใด
เขากินอะไรฮะ ถ้าแต่น้ำไม่ออกบ่เคยหาแต่จำนี้ ที่ให้ตื่มกับก้ามมักใหญ่
<laughs>
กับหน่อหนึ่งก็
กับหน่อหนึ่งอีกที่ให้ตื่ม ที่ให้
เบิ่งพี่น้องเต็มกระตา
สองตาบ่
นี่ของแม่ จุจิ
เออกี่เบิดดอก
อันนี้ก็อันนี้เฮาเอาให้อันนี้
เออ
กี่เบิดดอกเนาะสุ
เองซะซองหน่อนี่เฮ้ยตัวเอาตัวละมือ
ตัวใจกินแล้ว
<laughs> ของแม่จุจิอะนะพี่น้องอันนี้ของเฮา สิประกันเพื่อนละบัดนี้ มาหาทานนาง
มีสองคนขึ้นเทิงอีกแล้วพี่น้องเอ้ยดีท่ามาก่อน
ใครจะมาก่อน
เออ
ว่าหนาพี่น้องให้เบิ่งหนาสด
ใจดีพี่น้องมิแต่เหือเลย
เก่งขนาดพี่น้องจะให้นี่
พอกันคลิปหน้าได้อพี่น้องกับสบายดี
เก่งหลาย